สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาเจอบ่าวยูอีกรอบนึงนะครับ วันนี้ก็มากินข้าวรอบสองนะครับ นี่ ภรรยามาฝากนะครับ เอามาฝาก นี่คือมะเขือนะครับมะเขืออุ๊บนะฮะ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆนะครับผม มาเด้อ กินน้ำกันเด้อครับ กินข้าวน้ำกันเด้อครับ นี่มะเขืออุ๊บครับผม แซ่บๆครับมากินน้ำกันเด้อครับ โอ้ยบ่าวยูกินข้าวหลายครับกินข้าวซุมื้อเลย ครับผมกับข้าวเหนียวครับ ข้าวเหนียว ฮ้อนๆแล้วก็พริกน้ำนะครับ แล้วก็ มะลิไม้น้ำนะครับ กินแซ่บๆครับมามากินน้ำกันครับผม มาเด้อกินข้าวน้ำกันเด้อครับ แซ่บ โอ้โหแซ่บ กินแบบไม่ต้องมีถ้วย นะ กินแบบบ้านๆเด้อ โอ้ยโมเมน มันโมเมนข้าวเหนียวนี่หว่า เป็นข้าวเจ้าอืม มากินข้าวน้ำกันครับ <laughs> แซ่บๆ กินรอบที่สอง มากินรอบที่สอง อืม กินแบบง่ายๆนะ กินแบบง่ายๆ อืมแซ่บ มาเลยกินข้าว อืม กินแบบบ่ต้องใส่ บ่ต้องใส่จานเด้อ อือหือ มะเขือ มะเขือนี่ยังแซ่บคือเก่า อืม อือหือ กินพริกไปน้ำ อืม อืม อร่อย อร่อยมากเลย หวานอ่ะเต้หวานเต้เต้อ่ะอืม
Green-eyed and bright at eighteen, a face from mainstream.
อืม มากินด้วยกันครับผม มากินจ้ำขันค่ะกินจ้ำขัน อร่อยอร่อยหวานเจ๊ด มาพี่น้องกินข้าวจ้ำกันข้าวกุ๊กโก้ครับ มาวันตะวันเหนือฮะเนาะ ไม่เป็นมะเขืออุบฮะ อืม มีคาโกโมจะไรนะ อืม ทำมามาปั่นใช่ไหมเนาะ หมดเตะ อืม ลืมนาท่านเนาะมาดิ้งจ้างนี่ก็ ปอปอหนันปันมาเนาะพอเท่านันปันมาฮะ ปันมากินให้เนาะหวานเจอขอบคุณนำๆครับปอหนันเนอะ อืมให้ร่ำให้รวยนะอืมตั้งให้ตั้งเยอะ สั่งว่า เฮ้อเจ้าหายเจ้าชั้นเนาะอืม เฮ้ออยู่ที่บ้านก็จริงคำจัดกว่าตั้งนานเนาะ <laughs> อันนี้สำหรับข้าวผัดนะก็ขอบคุณนำๆครับที่อ่าเป็นเฮ็ดอย่างมากินนะเนาะอืมอร่อย อืม มันก็มันมันก็หมดแล้วเนาะมันเตี้ยอืม อืมกันต่อครับ ผักก็เหลือกันแน่เนาะกินก่อนกินก่อนเนาะ เหมือนโลสังเกตหมูในอ่าเป็นปลาลูก อือหือ เกี่ยวกับเกี่ยวมามันจะปลาดุกเป็นหมูดุก <laughs> เป็นไก่ลูกขือนั่นนะนะ ถ้าได้เป็นขาไก่ มาเด้อแซ่บๆไก่สิเบิดแล้ว แซ่บร้อย นี่ของมากเลย อืม มะเขือ มะเขืออุบทั้งเหนือนะ มันแซ่บ ของโปรดของข่อยเลย อืม ของมักของข่อยนะ <laughs> กินยำใดบ่เคยเบื่อ อืม หมดแล้วครับหมดแล้ว หมดถุงแล้ว <laughs> ครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ